ก็วันนี้นะครับออกในแนวทัวริงนะครับ กะว่าจะไป ดู แม่น้ำข้างหน้านะครับ ก็บรรทุกน้ำหนักมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะตกอยู่ราวๆสิบกว่ากิโลนะครับ สัมภาระ มองเห็นไหม นะครับใช้จักรยาน เสือภูเขานี่แหละนะครับในการเดินทาง เดี๋ยวดูว่าจุดหมายปลายทางจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ ถนนก็โหดพอสมควรนะครับ ดูนะครับ อันนี้เราก็มา มาได้ประมาณ เกือบสองกิโลแล้ว แสงแดดก็ค่อนข้างดีนะครับคือปกติแล้วช่วงนี้ฝนมันจะตกเกือบทุกวัน แต่ว่า วันนี้ วันนี้นอกจากฝนไม่ตกแล้วก็ แดดค่อนข้างแรงนะครับ ถนนที่ผมผ่านมาก็เป็นถนนลูกรังนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ย มันจะเละเป็นโคลนนะครับ ก็ค่อนข้างจะ หาเรื่องโหดพอสมควรสำหรับ สำหรับ เวลาที่มีฝนตกนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคดี หรือเปล่านะครับฝนไม่ตก <laughs> แต่แดดก็ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะครับคือท่าน้ำตรงนี้ เป็นคราวตั้งแต่คราวที่แล้วที่ผมมานะครับ น้ำ อยู่ข้างล่างนะครับมันยังไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันว่าน้ำมันขึ้นสูงขนาดไหน นะครับ น้ำน้ำขึ้นค่อนข้างสูงมากนะครับ ขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลย นะครับ ก็พาหนะในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่รถดีแตงข้างนะครับแต่ก็คือ เอ่อ เจ้าใจแอน คู่หูคันนี้นะครับคือน้ำหนักที่มันทุกมาก็น่าจะประมาณ ถ้าในตัวนี้ก็มันเจ็ด เจ็ดแปดกิโลนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ อ่าเป้หลังของผมอีก คือรวมๆก็สิบกิโลอ่ะมันก็หนักพอสมควรนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเรา เราไปดูกันว่าเราจะมีหาที่ตั้งแคมป์ตรงไหนได้บ้างนะครับ ชมกันครับ มาได้ประมาณห้ากิโลแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยครับเข็นครับ <laughs> เพราะว่า อ่ามันมีน้ำ น้ำฝนที่มันขังอยู่ในระหว่างทางที่เรา ปั่นมานะครับทำให้มัน มันเละ มันเละเป็น เป็นโคลนอ่ะแล้วมัน แล้วจักรยานมันปั่นไปไม่ได้ นะครับ สภาพถนนมันเป็นอย่างเงี้ย พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จจักรยานมันก็ มันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องเดินลงลงลงมาเข็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเละเละตุ้มเปเลย